ที่ประเทศอเมริกา มีแมวตัวหนึ่งนะ ที่ น่าทึ่งมากนะ แล้วก็ มีความสามารถพิเศษ แมวตัวนี้เนี่ยชื่อออสการ์ นะตัวผู้ มันอยู่ที่บ้านพักคนชรา และแมวตัวนี้มีความสามารถพิเศษตรงที่ว่า มันรู้ว่า ผู้ป่วยคนไหนเนี่ยกำลังจะตาย เวลาใครกำลังจะตายเนี่ย ภายใน24ชั่วโมง หรือว่าไม่กี่ชั่วโมงเนี่ยนะมันจะ เข้าไปในห้องของคนนั้น แล้วก็ขึ้นไปบนเตียง คล้ายๆกับว่าไปนอนเล่นเป็นเพื่อน คนที่ใกล้ตาย ที่แปลกคือว่า รู้ดีนะ รู้ดีกว่าหมอและพยาบาลด้วย บางคนเนี่ยหมอคิดว่าโอ้ยยังอยู่ได้อีกหลายวัน แต่ออสการ์นี่ก็ขึ้นไปบนเตียงเขาแล้ว แล้วก็ไม่กี่ชั่วโมง คนนั้นก็หมดลม นะ หมอพยาบาลก็แปลกใจ ว่ารู้ดีกว่าเขาได้ยังไงนะ มีคราวหนึ่ง มีคนป่วยและสุดท้ายนะใกล้จะตาย2คน มีคนหนึ่งเนี่ยอาการหนักกว่า แต่ออสการ์เนี่ยมันก็ขึ้นไปบนเตียงของ คนที่อาการดูจะเบากว่า พยาบาลก็คิดว่าออสการ์นี่คราวนี้คงผิดแล้วล่ะ แต่ว่าไม่อยากให้เสียชื่อออสการ์ ว่า ผิดพลาด เพราะตอนนั้นเขาเริ่มมีชื่อเสียงแล้วว่าเนี่ยถ้าไปขึ้นบนเตียงไหนนะแสดงว่าเตียงนั้นเนี่ยนะกำลังจะตาย พยาบาลปรารถนาดีกับออสการ์กลัวว่าออสการ์จะเสียชื่อนะเพราะว่าผิดพลาดในกรณีนี้ก็เลยอุ้มออสการ์เนี่ย ไปวางไว้อยู่บนเตียงคนที่อาการหนักพะงาบพะงาบ ออสการ์ไม่พอใจนะ ออสการ์ลงจากเตียงแล้วก็ ไป ขึ้นไปบนเตียงของคนที่ อาการดูจะอยู่ได้อีกหลายวัน แต่ปรากฏว่า คืนนั้นเนี่ย คนไข้ที่ออสการ์ ไปนอนด้วยนี่ก็ตาย ส่วนคนไข้ที่อาการหนักนะที่คิดว่าจะตายวันนั้นเนี่ยปรากฏว่าอยู่ได้อีก 2-3 วันนะ คนก็ยิ่งทึ่งเข้าไปว่าออสการ์รู้นะ อันนี้ก็เป็นเรื่องแปลก ตอนหลังก็มีคนเขียนเรื่อง ออสการ์เนี่ยนะ เขียนลงในบทความไม่มาเป็นบทความวิชาการเลยนะว่า มันรู้ได้ยังไง ชื่อเสียงออสการ์ก็เลยแพร่กระจาย นะ ตอนนี้ก็มีคนแปลหนังสือของหมอคนนี้ มาเป็นภาษาไทยนะชื่อออสการ์แมวธรรมดากับพรสวรรค์ที่ไม่ธรรมดา แต่ว่าอ่านแล้วนี่ไม่ใช่ ได้ความรู้เกี่ยวกับออสการ์นะยังได้ความรู้เกี่ยวกับเรื่อง ผู้ป่วย ระยะสุดท้ายรวมทั้งผู้ป่วยที่ เป็นโรคสมองเสื่อมอย่างหนัก ออสการ์นี่ก็อย่างหนึ่งที่เหมือนแมวทั่วไปคือว่าเป็นตัวของตัวเอง นะ ใครจะสั่งอะไรนี่ก็ไม่ทำตามนะ ถ้าเขาไม่พอใจเขาก็ไม่ทำนะ ไอการที่ไปนอน บนเตียงเนี่ยก็ไม่มีใครสั่ง และทีแรกพยาบาลก็ไม่ค่อยชอบนะเพราะว่าพยาบาลโรงพยาบาลหรือบ้านพักคนชราเนี่ยเขาจะไม่ค่อย ให้สัตว์เลี้ยงเข้ามา แต่ตอนหลังก็ยอมนะยอมแพ้เพราะว่ามันมีแมวตัวหนึ่งมันเป็นแมวจรจัด มันหลงเข้ามาแล้วมันก็ไม่ยอมออก แล้วพอมาอยู่เนี่ยคนป่วยก็ชอบญาติก็ชอบ นะ ตอนหลังก็เลย มีแมวตัวอื่นมาอยู่ด้วยนะเช่นออสการ์ นะ ออสการ์นี่ แปลกที่ว่าคนไข้ก็ชอบนะถึงแม้คนไข้เป็นพวกอัลไซเมอร์ นะแต่ถ้าเจอออสการ์แล้วก็รู้สึกเป็นมิตรด้วย ญาติก็ชอบนะ โดยเพราะเวลาคนใกล้ตายแล้วมีแมวมีสัตว์มาอยู่ข้างๆเนี่ยเหมือนก็มาเป็นเพื่อน ในยามที่จะจากไป พูดถึงแมวแล้วนี่นะ มันก็มีลักษณะพิเศษนะ มีคนหนึ่งก็พูดไว้ดีนะ เป็นฝรั่งเขาเปรียบเทียบความแตกต่างระหว่างหมากับแมว หมาเนี่ยถ้าเราเลี้ยงมันให้อาหารมันนะ มันจะคิดว่าเราเป็นพระเจ้า แต่ถ้าเราให้อาหารแมวนะ แมวมันคิดว่ามันเป็นพระเจ้า เวลาเราให้อาหารแมวเนี่ยแมวเวลาเราให้อาหารหมาเนี่ยหมามันจะภักดีกับเรามากเลยมันเห็นเราเป็นพระเจ้า มันจะซื่อสัตย์ภักดีกับเรา เราไปไหนมันก็ไปตาม เราเลี้ยงมันมันก็มาหาแต่เราเลี้ยงแมวนะแม้จะเลี้ยงทุกวันทุกวันเนี่ย มันก็ไม่ได้ภักดีอะไรกับเราเลยมันกลับรู้สึกว่าเรามีหน้าที่ที่ต้องเลี้ยงให้อาหารมัน นะเพราะฉะนั้นทุกวันเนี่ยถ้าเราไม่ให้อาหารมันมันก็จะร้องนะแล้วก็จะมากวนเหมือนว่าจะมา บอกเราว่าเฮ้ยได้เวลาให้อาหารแล้วนะ มีบางคนบอกว่าเนี่ย หมาเนี่ย ถ้าเราเลี้ยงมันเราเป็นเจ้าของมันนะแต่แมวเนี่ย เราไม่สามารถเป็นเจ้าของมันได้เราเป็นได้แค่หุ้นส่วน พูดอย่างนี้ถือว่าเบาไปนะเพราะว่าที่จริงแล้วถ้าเราให้อาหารมันเนี่ยเราเป็นทาสมันเลยนะ ส่วนมันคือพระเจ้า มี คนไทยคนหนึ่งทำเว็บไซต์นะ เกี่ยวกับเรื่องแมวในบ้านของเขาโดยตรงเลยเป็น Facebook ตั้งชื่อเพจว่า ทูลหัวของบ่าวนะ <laughs> ทูลหัวของบ่าว คือว่า ตัวเจ้าของเนี่ยรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยเป็นบ่าวของแมว เวลาเราให้อาหารแมวเนี่ยแมวก็ไม่ได้จงรักภักดีอะไรกับเราเลยนะไม่ได้รู้สึกว่าโอ้ยเรานี่ แมวจะต้องชื่นชมจะต้องติดตามเรา จะต้องตอบแทนบุญคุณของเรา จะว่าไปมันก็ดีนะมันเป็นการฝึก ใจของเรา เวลาเราช่วยใครเนี่ย เช่นให้เงินเขา สงเคราะห์เขา ถ้าเราคิดว่า เราช่วยเขาเหมือนกับเราช่วยแมวก็ดีนะ เวลาเราให้อาหารแมวเนี่ยเราก็ไม่ได้เรียกร้องว่าแมวจะต้องมา อีอ๋ออะไรกับเรานะ แมวก็จะเป็นตัวของตัวเอง เรียกแล้วไม่มา เราก็เฉย นะ เราไม่รู้สึกทุกข์ร้อนเลยนะไม่รู้สึกโกรธเคืองนะเวลา แมวมันไม่เชื่อฟังเรา ไม่ทำตามคำสั่งของเรา ไม่มาภักดีกับเรา หรือว่าไม่สำนึกบุญคุณของเรานะ ไอ้การที่แมวมีพฤติกรรมแบบนี้เนี่ยมันก็ฝึกเรานะ ให้เรารู้จัก การช่วยเหลือคนโดยไม่หวังผลตอบแทน หรือว่าไม่หวังการภักดีจากคนที่เราช่วย คนส่วนใหญ่เป็นทุกข์นะเวลาช่วยใครแล้วเนี่ยเขา ไม่เห็นหรือไม่สำนึก ในบุญคุณของเรา บางทีเราต้องไปทวงบุญคุณด้วยเนี่ย นะ หลายคนเป็นทุกข์มากนะช่วยเขาแล้วเขาไม่สนใจเราเขาไม่สำนึกบุญคุณของเราบางทีก็โกรธแค้นเขา นะ ที่จริงเนี่ยลองคิดเสียว่า เราช่วยเขาเนี่ยเหมือนกับเราเลี้ยงแมวแล้วกันนะ เวลาเราเลี้ยงแมวเราก็ไม่ได้เรียกร้องให้หรือปรารถนาให้แมวนี่มาสำนึกบุญคุณของเรา เวลาช่วยใครก็ถือว่าช่วย เลี้ยงแมวแล้วกันนะเหมือนกับเลี้ยงแมว เขาจะจำเราได้หรือไม่ได้ก็เป็นเรื่องของเขานะ เขาจะสำนึกบุญคุณของเราหรือไม่ก็เป็นเรื่องของเขานะ แต่หน้าที่ของเราคือว่า เมื่อใครตกทุกข์ได้ยากเราก็ช่วย นะ ได้เคยพูดไปแล้วเมื่อ2 วันก่อนว่า เรื่องของคนอื่นอย่าเอามาเป็นปัญหาของเรา ใครไม่ทำหน้าที่ของเขาก็เป็นเรื่องของเขา เช่นเราช่วยเขาแล้วเขาไม่สำนึกบุญคุณของเรา อันนั้นเป็นปัญหาของเขานะ ไม่ใช่ปัญหาของเรา นะหน้าที่ของเราคือช่วยเขาไปใครที่เดือดร้อนก็ช่วยไป นะ ให้ถือว่า เราช่วยเขาเหมือนกับเราเลี้ยงแมวก็แล้วกันนะ ถ้าคนเลี้ยงแมวเนี่ยถ้าหากว่า ได้ความคิดแบบนี้นะอาตมาว่าได้ประโยชน์นะ คือเวลาเลี้ยงแมวเนี่ยก็ถือว่าเขามาฝึกให้เรา นะ ไม่ไปหวังผลคาดหวัง กับการช่วยของเรา มีคนพูดว่าคนที่เลี้ยงแมวเนี่ยเป็นคนที่ใจกว้างมากนะ ก็คงเพราะเหตุนี้แหละนะเพราะว่า พอเลี้ยงแมวแล้วเนี่ยนะ แมวมันก็ไม่ได้สนใจนะว่าเรา ช่วยเหลือเขานะ เขาก็เป็นตัวของเขาเอง ถ้าคนที่สามารถจะอยู่กับแมว แบบนี้ได้เนี่ยก็แสดงว่าเป็นคนใจกว้างนะไม่เรียกร้องคาดหวังจากแมว นะว่าจะต้องมาอีอ๋อฉันว่าจะต้องเชื่อฟังฉันภักดีกับฉันนะ เรียกว่ามีแต่ให้ล้วนๆนะไม่มีความคาดหวัง ถ้าคนเราถ้ามี จิตใจแบบนี้เนี่ยกับมนุษย์ด้วยกันเนี่ยก็จะมีความสุขนะ ช่วยเหลือใครก็ไม่คาดหวัง นะว่าเขาต้องมาขอบคุณเขาต้องมาสำนึก แล้วเราจะมีความสุขกับการช่วยคนนะ คนจำนวนมากเนี่ยมีความเจ็บแค้นพยาบาทฝังใจ ไม่ใช่เพราะอะไรเลยเป็นเพราะว่าเคยช่วยใครบางคนนะ ช่วยแล้วเขาก็ไม่สำนึกบุญคุณ นะเขาก็พอเขาได้ดีแล้วเขาก็ไม่สนใจนะ หรือบางทีก็ไปคิดว่าเขาเนรคุณนะ อันนี้เป็นทุกข์ของคนดีนะทุกข์ของคนที่ ชอบช่วยเหลือคนแต่ว่าวางใจไม่ถูกนะ ไอ้ตอนที่เห็นเขาทุกข์แล้วช่วยเหลือเนี่ยดี นะแต่ว่า ถ้าเกิดว่าเขาจะไม่สนใจ ไม่ สำนึกในบุญคุณของเรานะ ก็อย่าไปเก็บเอามาคิดนะ ถ้าทุกข์เมื่อไหร่เนี่ยกับเรื่องนี้แสดงว่าเรามีความคาดหวัง เรามีความคาดหวังว่าช่วยเขาแล้วเขาต้อง สำนึกในบุญคุณของเรา นะเขาจะต้องรู้สึกเป็นหนี้บุญคุณเรา ใครที่คิดแบบนี้เนี่ยนะเตรียมใจทุกข์ไว้ได้เลยนะ เพราะว่า มันอาจจะไม่เป็นไปตามอย่างที่เราคิด แล้วก็มันเป็นการตั้งความหวังหรือว่าการตั้งการวางใจที่ผิดด้วย นะ ช่วยใครก็ เหมือนกับว่า ลืมไปเลยนะ เวลาช่วยใครเนี่ยให้เราลืมไปเลยว่าเราเคยช่วยเขามันจะสบายใจ ไม่งั้นเห็นหน้าเขาก็จะคอยคาดหวังว่าเขาจะต้องทำดีกับเราเป็นพิเศษ เขาจะต้องนะมาโอมาพูดกับเราดีๆเนี่ย มันจะมีความคาดหวังแบบนี้อยู่ลึกๆนะเวลาเจอหน้าคนที่เราเคยช่วยเขา อันนี้เพราะยังจำได้ยังจดจำว่าเนี่ยฉันช่วยแกฉันช่วยแกเพราะฉะนั้นแกต้องมาสำนึกในบุญคุณของฉัน และพอคาดหวังแบบนี้เรียกร้องแบบนี้เนี่ยนะ มันก็แสดงออกทางสีหน้าท่าทาง และคนที่เขาเคยรับความช่วยเหลือจากเราก็จะรู้สึกว่าเขาเนี่ยถูกกดดันถูกเรียกร้อง หรือว่าถูกปฏิบัติอย่างไม่เท่าเทียมกัน คนเราก็ต้องการการปฏิบัติอย่างเท่าเทียมนะ แต่พอเจอคนที่เคยช่วยแล้วเขาเรียกร้องให้เรา นำมาสู่ฮกเขานะ มาอ่อนน้อมต่อเขาเพราะว่าเขาเคยช่วยเราเนี่ย คนที่เคยได้รับความช่วยเหลือหลายคนจะรู้สึกแบบนี้ก็ทำให้เกิดอาการตึงเครียด แล้วก็พานไม่ชอบพอพานไม่ชอบแล้วเนี่ยความสัมพันธ์ก็ร้าวฉาน นะ อันนี้ถ้าให้ดีเนี่ยนะก็คือว่าเวลาเราช่วยใครเนี่ยเราก็ลืมไปเลยนะว่าเราเคยช่วย เวลาเจอหน้าจะได้ไม่ไปคาดหวังว่าเขาต้องมากราบกรานเราก็ต้องมาพูดกับเราดีๆนะ เราก็สบายใจถ้าหากว่าเขาจะปฏิบัติ แบบของเขาส่วนเขาก็สบายใจเพราะเขาไม่รู้สึกถูกกดดัน ก็กลายเป็นว่าอยู่ด้วยกันได้เป็นมิตรกับกันได้นะ ความสัมพันธ์ไม่ร้าวฉาน ให้เวลาเราเกิดมีปัญหากับคนที่เราเคยช่วยนะลอง อย่าเพิ่งไปโทษว่าเขาเนี่ยไม่สำนึกในบุญคุณของเราบางทีเราต้องกลับมาดูใจว่า เราไปคาดหวังเรียกร้องกดดันเขา หรือเปล่าบางทีเราทำโดยไม่รู้ตัว นะปัญหาจะอยู่ที่เราเองไม่ได้อยู่ที่เขาก็ได้ แล้วก็เตรียมรับพร